กำเนิดครุฑ 4 จำพวก ภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของครุฑ 4 จำพวกนี้ 4 จำพวกเป็นอย่างไรเล่า คือ ครุฑที่เป็นอัณฑชะ เกิดในไข่ ครุฑที่เป็นชลาภุชะ เกิดในครรภ์ ครุฑที่เป็นสังเสทชะ เกิดในเถ้าไคล ครุฑที่เป็นโอปปาติกะ เกิดผุดขึ้น ในครุฑทั้งสี่จำพวกนั้น ครุฑที่เป็นอัณฑชะ ย่อมนำนาคที่เป็นอัณฑชะไปได้ นำนาคที่เป็นชลาภุชะ สังเสทชะ และโอปปาติกะไปไม่ได้ ครุฑที่เป็นชลาภุชะ ย่อมนำนาคที่เป็นอัณฑชะ และชลาภุชะไปได้ นำนาคที่เป็นสังเสทชะ โอปปาติกะไปไม่ได้ ครุฑที่เป็นสังเสทชะ ย่อมนำนาคที่เป็นอัณฑชะ ชลาภุชะ และสังเสทชะไปได้ นำนาคที่เป็นโอปปาติกะไปไม่ได้ ครุฑที่เป็นโอปปาติกะ ย่อมนำนาคที่เป็นอัณฑชะ ชลาภุชะ สังเสทชะ และโอปปาติกะไปได้ ภิกษุทั้งหลาย นี้แลกำเนิดของครุฑ 4 จำพวก